สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ ตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลราชวิถีนะฮะ และนี่ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ วันนี้ก็มีงานทหารผ่านศึกของกองทัพบกนะฮะ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์นะฮะ กองทัพบกก็จะมีการจัดงานทหารผ่านศึก ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นประจำทุกปีนะฮะณที่นี่นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ ในช่วงที่ กรุงเทพอากาศ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามีฝุ่น PM 2.5 นะฮะในวันนี้ อากาศค่อนข้าง ร้อนแล้วก็อบนะครับวันนี้ เพราะว่าอากาศปิดนะฮะ ฝุ่นก็เลยเกินค่ามาตรฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีท่ารถเมล์หลายสายนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมานั่งรถเมล์สาย 12 นะฮะ จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปที่แยกตึกชัยนะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกาะราชวิถีนะฮะ ก็เป็นเกาะที่จะมีท่ารถเมล์เยอะๆนะฮะ แต่ว่าถ้าจะไปขึ้นรถตู้ก็ไปขึ้นฝั่งนู้นได้นะฮะ มีรถตู้ไปถึงเมืองทองศูนย์ราชการนะฮะ แล้วก็ไปดรีมเวิลด์ฟิวเจอร์พาร์คได้นะครับ มาแล้วนะครับรถเมล์สาย 12 นะฮะ ก็เป็นรถมินิบัสสีส้มนะฮะ ก็จะมี 2 ประเภทนะฮะ ก็คือขสมกนะฮะ แล้วก็รถมินิบัสสีส้มนะฮะ ถ้าเป็นขสมกก็ค่าโดยสาร 8 บาทตลอดสายนะฮะ รถสีแดงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถสีส้มก็จะคิดค่าโดยสารอยู่ที่ 10 บาทนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเลี้ยวเข้าสู่ถนนราชวิถีนะครับ แถวนี้จะมีโรงพยาบาลเยอะนะฮะ พวกโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วก็โรงพยาบาลเด็กนะฮะ รวมถึงสถานที่ราชการอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถาบัน สุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสถาบันพยาธิวิทยานะฮะ แถวนี้หน่วยงานราชการก็จะเยอะนะฮะ ถัดไปตรงนู้นก็เป็นแยกตึกชัยแล้วนะครับ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ เลี้ยวขวาไปนะครับ ขวามือก็เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะฮะ ซ้ายมือก็เป็นโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับ ถ้าตรงไปก็สามารถไปฝั่งธนซังฮีได้นะฮะแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนะฮะก็ไปโรงพยาบาลรามาไปหลานหลวงยมราชได้นะครับ เลี้ยวขวาก็ไป ประดิษฐ์พัฒน์นะฮะไป โรงพยาบาลวิชัยยุทธได้นะครับ ขวามือเป็นวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกนะฮะ เส้นนี้นะฮะหน่วยงานราชการจะเยอะนะฮะราชวิถีนะครับ เดี๋ยวรถก็จะตีออกขวานะฮะ แล้วผมก็จะลงที่แยกตึกชัยนะฮะ ข้างหน้านี้ก็เป็นถนนพระรามที่6นะฮะ ข้างบนก็เป็นทางด่วนนะฮะ เลี้ยวขวาแล้วนะฮะ แล้วรถก็จะไปจบที่ปากคลองตลาดนะฮะ สำหรับสาย 12 นะครับ เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับรถเมล์สาย 12 นะฮะรถก็จะวิ่งจากห้วยขวางไปจบที่เศรษฐการหรือว่า ปากคลองตลาดนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ